ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลตำรวจ และตำแหน่งพ่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี แม้ไม่มีตำแหน่งอื่นใด แต่ล่าสุดเตรียมพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการต่อสายตรงหาผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์โดยตรง ตอนนี้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคนที่อยู่รอบตัวทรัมป์หลายคน คิดว่าอยู่ในภาวะที่พูดคุยกันได้ เราอาจจะต้องลดราในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง เช่นการกีดกันทางการค้าที่ไม่จำเป็นกติกาบางอย่างเราไปกีดกัน เรื่องรถจักรยานยนต์ซึ่งของอเมริกาเป็นแบบ luxury ซึ่งคนที่มีความสามารถในการซื้อมีจำนวนไม่มาก และไม่ได้มีการแข่งขันกับอุตสาหกรรมภายในประเทศ แต่ไทยไปตั้งกำแพงภาษี ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่จำเป็น มองดูพื้นฐานของทักษิณแล้ว ด้านหนึ่งพอมองเห็นได้ว่า ทักษิณก็ดูคุ้นเคยกับการทำงานการเมืองในสไตล์ของพรรครีพับลิกันพอสมควร เพราะสมัยทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เวลานั้นผู้นำสหรัฐก็มาจากพรรครีพับลิกันเช่นกัน ปรากฏว่าทักษิณเองก็มีใจให้กับอเมริกาพอสมควร โดยเฉพาะความพยายามในการผลักดันการค้าเสรีระหว่างสองประเทศ หรือช่วงหนึ่งที่ทักษิณเองเผชิญกับวิกฤตการณ์ในทางการเมือง ก็เคยทำจดหมายถึงผู้นำสหรัฐในเวลานั้นมาแล้ว เพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย ก่อนจะเกิดการรัฐประหาร 2549 ในเวลาต่อมา ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกที่ทักษิณจะรู้สึกตัวใหญ่ขึ้นมาทันที ภายหลังได้กลับมามีที่ยืนในประเทศไทย พร้อมๆกับการขึ้นมาเป็นผู้นำโลกของพรรครีพับลิกัน แต่ประเด็นที่ชวนก่อให้เกิดความสงสัย คือทักษิณอยู่ในสายตาของผู้นำสหรัฐ หรือตัวแทนทำเนียบขาวหรือไม่ ทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการในนามของรัฐบาล การอ้างตนเองเป็นสทรนั้น เป็นเพียงการพูดเออเองฝ่ายเดียวเท่านั้น เท่ากับว่าทักษิณขาลอย ถึงจะอ้างความเป็นพ่อนายก หรือการเดินสายโชว์วิสัยทัศน์ ประดุจซุปเปอร์นายก แต่ก็ไม่มีความหมายสำหรับในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ถ้าจะพอมีความใกล้เคียงขึ้นมาหน่อย เห็นจะเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาผู้นำมาเลเซีย เนื่องในโอกาสที่มาเลเซียเป็นประธานอาเซียน ซึ่งทำให้ทักษิณมีที่ยืนในภูมิภาคอาเซียน เวลายืนจับมือกับเหล่าผู้นำหรือตัวแทนรัฐบาลภูมิภาคอุษาคเนย์ดูไม่ได้ขัดเขินมากนัก เพราะอย่างน้อยทักษิณเองก็ยังมีตำแหน่งพอให้เกาะเกี่ยวอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามตำแหน่งประธานอาเซียน เป็นตำแหน่งหมุนเวียนกันไปในทุกๆปี เท่ากับว่าตำแหน่งแวดล้อมประธานอาเซียนก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าหากวันใดวันหนึ่ง ผู้นำมาเลเซียต้องส่งมอบประธานอาเซียนให้กับผู้นำคนต่อไป ทักษิณก็ขาลอยทันที เว้นเสียแต่จะได้รับการแต่งตั้งอีก การที่ดาโตะเซอรี่อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน จะเดินทางเยือนประเทศไทยในวันที่ 17 เมษายน ด้านหนึ่งแน่นอนว่าย่อมเป็นเรื่องที่ดีต่อประเทศไทยและอาเซียน เพราะจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของกลุ่มประเทศอาเซียน และยังแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย แต่ในอีกมุมหนึ่ง การมีทักษิณร่วมเฟรมในเรื่องสำคัญเช่นนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยจริงหรือไม่ ถ้าอยู่ดีๆสหรัฐอเมริกาตั้งแง่กับประเทศไทย ถึงการมีบทบาทของทักษิณที่ไม่มีตำแหน่งใดๆในรัฐบาลขึ้นมา จะทำให้ทีมไทยแลนด์ที่เป็นทัพหน้าในการไปเจรจากับสหรัฐจะกระอักกระอ่วนในใจหรือไม่ เวลาถูกสหรัฐถามกลับมาว่าทักษิณเป็นใคร ตัวแทนของรัฐบาลจะตอบคำถามสำคัญนี้อย่างไร เพื่อให้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบ พร้อมๆกับไม่ให้ตัวเองต้องเดือดร้อนหากตอบคำถามไม่ถูกใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทย การสวมบทบาทสทร.และสอดเข้าเกี่ยวข้องเฉพาะกิจการภายในประเทศไทย ก็ยังพอหลับหูหลับตาทนกันไปได้ แต่พอล้ำเส้นไปถึงการเมืองระหว่างประเทศ จึงเกิดคำถามว่าประเทศไทยจะผ่านความยากลำบากตรงนี้ไปได้อย่างไร